เก็บเอาเฉพาะ ยอดอ่อนๆของเขาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ
ถ้าอร่อยหมดป่าแน่ทุกคน นี่ค่ะ อุ๊ย ถ้าคะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบทิปให้ แปดคะแนนเลยนะคะ ความรสชาติของความอร่อยของเขานะคะ
คนที่มาเจอ Fierweed นะคะ ชื่อของเขานะคะ แล้วก็ทิพย์จะลองเก็บไปชิมดูนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ ทิพย์ยังไม่ไม่เคยชิมนะคะ แต่ว่าเคยเห็นในรีวิวนะคะ ที่เขาบอกว่าอร่อยมากนะคะ ดังนั้นทิพย์อยากจะลองชิม รสชาติของเขานะคะว่ามีรสชาติแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทิพย์จะทิพย์จะเก็บเอาเฉพาะ ยอดอ่อนๆของเขาแบบนี้นะคะ เห็นเขาบอกว่าต้องเก็บ ยอดอ่อนๆของเขาอะค่ะ กินเฉพาะยอดอ่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่อนๆค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก แต่ว่าเราไม่เอาเยอะนะคะ เอาไปชิมก่อนเนาะ ถ้าอร่อยเดี๋ยวค่อยมา มาเก็บอีกค่ะ ชิมรสชาติ ว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ทิพย์ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นรสชาติแบบไหนนะคะ ถ้าอร่อยหมดป่าแน่ทุกคน นี่ค่ะ อุ๊ย อืม อืม ทำไมเขาบอกขม แต่ แต่ทิพย์ไม่รู้สึก รู้สึกว่ามันขมเลยนะคะ เนี่ย อืม อร่อยค่ะ ไม่ขมเลยนะคะ อร่อย เหมือน ผักบุ้งนะคะ อืม เหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงเลยค่ะ กรอบ ไม่ขม อืม อันก้านเขาเนี่ย เหมือนกับ อ่า หน่อไม้ฝรั่งค่ะ เนี่ย กรอบ อืม อร่อยค่ะ อันแบบนี้ค่ะ เป็นก้านเขาเนี่ย กรอบ หวานนะคะ อืม อร่อย อร่อยค่ะ ติดใจ <laughs> เดี๋ยวต้องไปเก็บอีกค่ะ เยอะแยะเลย อืม อร่อยค่ะ ที่มันไม่ขมเพราะว่าทิปลอกออกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ไม่แน่ใจ ถ้าคะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบทิปให้ แปดคะแนนเลยนะคะ ความรสชาติของความอร่อยของเขานะคะ